สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกลบคูณหารระคนนะคะ เราจะหาผลลัพธ์กันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แบบฝึกหัด สิบสามจุดหนึ่งจุดสาม การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน หาผลลัพธ์ ข้อหนึ่ง แปดหมื่นเจ็ดพันสอง ลบวงเล็บเปิด หกสิบเอ็ด คูณ เจ็ดสิบสาม วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ตัวตั้งคือ หกสิบเอ็ด คูณด้วย เจ็ดสิบสาม ทำการคูณเลขนะคะ สาม คูณ หนึ่ง เป็น สาม สาม คูณ หก เป็น สิบแปด ต่อไป เจ็ด คูณ หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด คูณ หก เป็น สี่สิบสอง ทำการบวกเลขนะคะ สาม ไม่มีตัวบวกยกลงมาค่ะ ต่อไป แปด บวก เจ็ด แปด ไว้ในใจ เจ็ด เก้ามา นับรวมกัน แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง หนึ่ง บวก สอง เป็น สาม ทดอีก หนึ่ง เป็น สี่ นะคะ สี่ ไม่มีตัวบวกยกลงมาค่ะ ได้ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ ในโจทย์ต้องนำ แปดหมื่นเจ็ดพันสอง ลบด้วยคำตอบในวงเล็บ ก็คือต้องลบด้วยเท่าไหร่คะ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตัวตั้งก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพันสอง ลบ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ ทำการลบเลขค่ะ ศูนย์ลบสามไม่ได้ ศูนย์ไปยืมหลักหน้าไม่มีให้ยืม ไปยืมหลักหน้าไม่มีให้ยืมนะคะ ต้องไปยืมมาจากเลขเจ็ดค่ะ นะคะ สอง ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบสอง ศูนย์ให้เขาขอยืมไปก็เหลือเก้า เก้า เจ็ดให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ หก นะคะ สิบสอง ลบสาม สามแล้วนับให้ถึงสิบสองค่ะ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้านะคะ ต่อไป เก้า ลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงเก้าค่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า เหลือ สี่ นะคะ ต่อไป เก้า ลบด้วยสี่ค่ะ สี่ เว้น อ่า สี่ แล้วนับให้ถึงเก้า สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือ ห้า หก ลบสี่ สี่ นับให้ถึงหกค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เหลือ สองนะคะ แปดไม่มีตัวลบยกลงมาค่ะ ได้ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้อหนึ่งตอบ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองนะคะ วงเล็บเปิด สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บวก หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วงเล็บปิด หาร เก้า เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ ตัวตั้ง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บวกด้วย หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทำการบวกเลขค่ะ เก้า บวกหนึ่งเป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง เจ็ด บวกสอง เจ็ด ไม่ได้ใจ สองกลางมานับรวมกัน เจ็ด แล้ว แปด เก้า ทดอีกหนึ่งเป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง แปด บวกหนึ่งเป็น เก้า ทดอีกหนึ่งเป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สอง บวกด้วยหกค่ะ หกไว้ในใจ สองกลางมานับรวมกัน หก แล้ว เจ็ด แปด ทดอีกหนึ่งเป็น เก้า นะคะ ในวงเล็บบวกกันแล้วได้ เก้าพัน ต้องนำ เก้าพัน ตั้งแล้วก็หารด้วย เก้า เพราะฉะนั้นตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ เก้าพัน นะคะ แล้วก็หารด้วย เก้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ เราจะดูว่า เก้า คูณกับอะไรจะได้ เก้า ก็คือ เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า ต่อไป เก้า คูณอะไรจะได้ ศูนย์ ก็คือ เก้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ต่อไป เก้า คูณอะไรจะได้ ศูนย์ ก็คือ เก้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ต่อไป เก้า คูณอะไรจะได้ ศูนย์ ก็คือ เก้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน ข้อสองตอบ หนึ่งพัน มาดูข้อสามนะคะ วงเล็บเปิด แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หาร สี่ วงเล็บปิด บวก เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสอง เห็นเลขในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ เป็นการหารตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นการหาร เวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ เราจะดูว่า สี่ คูณอะไร จะได้ แปด ก็คือ สี่ คูณ สองเป็นแปดนะคะต่อไปสี่คูณอะไรจะได้สี่ก็คือสี่คูณหนึ่งเป็นสี่ต่อไปสี่คูณอะไรไม่เกินเจ็ด ก็คือสี่คูณ หนึ่งเป็นสี่นับให้ถึงเจ็ดค่ะสี่แล้วห้าหกเจ็ดเหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีกสามนะคะต่อไปสี่คูณอะไรจะได้สามสิบสอง ก็คือสี่คูณ แปดเป็นสามสิบสองในวงเล็บเราหารกันได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะเราต้องนำ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ไปบวกด้วย เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสอง ตัวตั้งก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด บวกด้วย เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสอง ทำการบวกเลขค่ะแปดบวกสองเป็น สิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็น เก้าทดอีกหนึ่งเป็น สิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าทดอีกหนึ่งเป็นสิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกเจ็ด เจ็ดไว้ในใจสองกลางมานับรวมกันเจ็ดแล้วแปด เก้าทดอีกหนึ่งเป็น สิบใส่ ศูนย์ทด หนึ่ง เก้าไม่มีตัวบวกเก้าทดอีกหนึ่งเป็น สิบได้หนึ่งแสน ข้อสามตอบหนึ่งแสน มาดูข้อสี่นะคะ แปดหมื่น ลบวงเล็บเปิด เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ หารสองวงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ ตัวตั้งก็คือ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ หารด้วยสองนะคะ เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่าสองคูณอะไรไม่เกินเจ็ด ก็คือสองคูณ สามเป็นหก หกแล้วนับให้ถึงเจ็ดค่ะ หกแล้ว เจ็ดเหลืออีก หนึ่งนะคะ เขียนไว้หน้าเลขแปดต่อไป สองคูณอะไรจะได้สิบแปด ก็คือสองคูณ เก้าเป็นสิบแปดนะคะ ต่อไปสองคูณอะไรไม่เกินเก้า ก็คือสองคูณ สี่เป็นแปด แปดแล้วนับให้ถึงเก้าค่ะ แปดแล้ว เก้า เหลืออีก หนึ่ง เขียนไว้หน้าเลขศูนย์นะคะ ต่อไปสองคูณอะไรจะได้สิบ ก็คือสองคูณ ห้า เป็นสิบนะคะ ในวงเล็บเราหารแล้วได้คำตอบก็คือ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เราต้องนำ แปดหมื่น ตั้ง แล้วก็ลบด้วยคำตอบในวงเล็บก็คือต้องลบด้วยเท่าไหร่คะ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ทำการลบเลขค่ะ ศูนย์ลบห้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ศูนย์ไปขอยืมหลักหน้า หลักหน้าไม่มีให้ขอยืมนะคะ ก็ต้องขอยืมถัดกันมา ศูนย์ตัวสุดท้ายต้องเป็นสิบ ศูนย์ที่เหลือต้องเป็นเก้า แปด ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ เจ็ด นะคะ ก็จะได้ ดังนี้นะคะ เป็น สิบ เก้า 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 แล้วก็เจ็ดนะคะ ทำการลบเลขค่ะ สิบ ลบห้า เหลือ ห้า เก้า ลบสี่ สี่ ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงเก้าค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ต่อไปเก้า ลบเก้า เหลือ ศูนย์ ต่อไปเก้า ลบสาม สาม ไว้ในใจนับต่อไปถึงเก้า สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือ หก ต่อไป เจ็ด ไม่มีตัวลบนะคะ ยกลงมาตั้งไว้ค่ะ ก็จะได้ เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบห้า ข้อสี่ตอบ เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบห้า เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคน ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ